ช่องเจษฎาวังชากรนะครับผม วันนี้ผมจะมาดู ซี ที ดี ซี ที ดี ของเออ Skibidi Toilet ภาคที่ หกสิบ นะครับ ตอนฉากแรกเนี่ยก็จะเป็นของตอนที่เปิดฉากมาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เราจะเห็น cameraman ตัวหนึ่งนะครับผม ที่กำลังมองเหตุการณ์ที่ G-Man แล้วก็พวกลูกสมุนของ G-Man เนี่ยกำลังประชุมกันอยู่นิดๆหน่อยๆครับ เราจะเห็นเออ Skibidi จ Skibidi Toilet จานบินนะครับ บินออกมาหาท่าน G-Man นะครับ แล้วผมก็อยู่ stop ตรงนี้ครับ ตอนที่ผมดูครั้งแรก ผมจะเห็นหน้าของเจ้าแมงมุม Skibidi Toilet นะครับ ไม่รู้จำชื่อไม่ได้นะครับ เห็นว่าโกรธอยู่นะครับ โกรธอยู่ เห็นจากตรงนี้เห็นก็รู้เลยครับว่าพวก เออพวก Skibidi Toilet นั้นโกรธ G-Man ที่ G-Man เออพ่ายพ่ายแพ้ไปนะครับ G-Man ยังแบบน่าเสียนะครับผม <laughs> เราจะเห็นฝั่งนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้พวกเออพวก Skibidi Toilet ถ้ารวม G-Man จานบินด้วยนะก็จะมี มีแปดคนนะครับผม อ่า ตรงนี้นะครับเขากำลังคุยประชุมกันอยู่ครับ เหมือนกับเออ เออไม่ใช่ดิ Skibidi Toilet เหมือนกำลังจะบอกว่า เออเราต้องทำยังไงต่อนะครับผม จะทำยังไง พูดกันยังไงอยู่นะครับ แล้ว G-Man ก็พูดเหมือนกับจะสื่อสารว่า เออแล้วฉันจะให้ฉันทำยังไง ไม่มีวัน แล้วไอจานบินตัวนี้ครับ พี่ดิ Skibidi จะ Skibidi Toilet จานบินครับ เขาก็เลยพูดและเสนอว่าให้เขาเป็นหัวหน้าแทน G-Man และให้ G-Man เป็นข้ารับใช้นะครับ นี่พูดออกมาแล้วนะครับทุกคน แล้ว G-Man ก็โกรธมากเลยนะครับ แต่ผมไม่รู้นะครับว่าเขาพูดอะไรกัน อันนี้เออ ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ G-Man โกรธมากเลยครับ แต่ผมไม่รู้นะโกรธอะไร นี่ครับ G-Man กำลังง้างเอ่อปืนเลเซอร์สี่กระบอกของเขานะครับ จะไปยิงจานจานบิน Skibidi Toilet นะครับ แล้วตัวละครใหม่ก็โผล่มาครับ ไม่รู้คือตัวละครอะไรนะครับ เออใครรู้แล้วก็ไปหากายวอล์กเกอร์ให้หน่อยนะครับ ว่าภาคที่หกสิบมาแล้วนะครับ กายวอล์กเกอร์เนาะบอกหน่อยว่าตัวละครนี้คือตัวละครอะไร มีความสามารถอะไรนะครับผม บอกกันหน่อยนะครับ เออพี่เขานะครับ จะเห็นได้เลยว่า G-Man Skibidi Toilet เนี่ยอ่อนแอมากๆ ขนาดโดนจับหัวก็ยังสะบัดหัวออกมาไม่ได้เลย นี่ และไอตัวละครใหม่เนี่ยเขาก็ง้างเอามีดออกมานะครับ ที่จะเสียบหัวแล้วให้จานบิน Skibidi Toilet เป็นหัวหน้านะครับ ไม่รู้สองตัวเนี้ยใครจะเป็นหัวหน้านะ ไอตัวเนี้ยกับไอ เออไอเนี้ย ผมไม่รู้นะครับ เออสองตัวเนี้ยกำลังจะฆ่า G-Man ครับผม
ยูดิ
แต่ปรากฏขึ้น เออวิทยาศาสตร์ Skibidi Toilet เนี่ย ผมเห็นมันอัปเกรดมา โคตรจะ หอฮอเลย ไม่ใช่ฮะผมแค่คนเดียว ตรงนี้ด้วยครับทุกคน แล้วก็ไอ้ตรงนี้ด้วย หน้าเหวอไปกันตามๆกันครับ พอวิทยาศาสตร์ Skibidi Toilet ออกมาเนี่ย ผมก็บอก ผมก็บอกในใจ เชี่ย มันอัปเกรดตัวเองถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ตัวใหญ่ขึ้น แถมยังเอาลำโพงของ ของที Titan ที
ไปแล้ว ล่ะ
วี Man เอาไปใส่อีกต่างหากนะครับทุกคน โอ้ยเนาะ
ออกจากบ้านกูได้แล้ว
ไอตัวละครใหม่นี่คือแบบ ฮะ แกอัปเกรด ขนาดนี้เลยเหรอ เหมือนกำลังจะพูดออกมานะครับ แต่พูดออกมาไม่ได้
จูบ
แล้วเออวิทยาศาสตร์ Skibidi Toilet เหมือนกำลังจะพูดว่า แกอย่ามายุ่ง ดูสิครับ นี่ จานบิน Skibidi Toilet กับไอตัวละครใหม่เนี่ย แต่ผมก็สงสัยอยู่นะครับว่าแขนของมันหายไปไหน
อื
เฮ้ยเดี๋ยวผมขอย้อน
ม
ตอนที่ผมย้อนกลับไปดู ผมเห็นมีสองแขนนะ ยึบ จับไป เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่ อ๋อ แขนมันหลุด แขนมันหลุด นี่นี่นี่แขนมันหลุด ผมไม่ได้สังเกตเมื่อกี้ เกมดีเกม
ดีตับตับตับ
ไอสองตัวนี้ก็เลยพอพอพากันกลับครับ แต่เสียงเนี่ยคือแบบ ผมได้ยินเสียงของไอสองตัวนี้วาร์ปหนีไปอ่ะ เสียงเหมือนแบบตอนที่ Titan ที วี Man เนี่ย ได้ปรากฏออกมาหรือว่าวาร์ปหนีไปนะครับ แล้ว G-Man Skibidi Toilet เนี่ย หันมาให้ผมเห็นเลยว่า ตรงนี้เป็นคราบเลือดและคราบบวม ของแล้วก็คราบเลือดอีกนิดๆหน่อยๆครับ ทุกคนที่มองเออตา มีบางคนที่มองหามอง เออ G-Man แล้วก็มองวิทยาศาสตร์เออ Skibidi Toilet นะครับ แล้ว G-Man ก็พูดว่าขอบคุณ แล้วเออวิทยาศาสตร์เออวิทยาศาสตร์ Skibidi Toilet เขาได้มองมาหาเราครับ แล้วเขาก็จบปีชีพเราเลยครับ ขอบคุณเพื่อน ไม่เป็นไร
ไอตัวที่ชอบรังแกกูอะหมานี่กูจะกัดกระโดดมึง
แล้วผมเพิ่งมารู้ครับว่า ไอ้กล้องที่เราดูอยู่นั้นเป็นหัวของไท Big เออ ที วี Man ครับผม เราจะได้เห็นหลายคนเลยนะครับ
ที่
Cameraman Speakerman ไอ้ไม่ใช่ดิ Big ที วี Man แล้วพวกเขานะครับได้มองไปหาสองนักรบนั่นก็คือ
ได้ไง
Titan Camera แล้วก็
เโอเค
Titan Speaker ครับ เขาดูได้เลยว่า
เฮ้ย เพื่อน
ไอคนที่อัปเกรดให้เขานั้น
โอ้ยสัส
ถึงขนาดนี้ก็คือไอวิทยาศาสตร์ Skibidi Toilet เขาได้มองหน้า Titan
ไอ้เชี่ยไม่โดนเลยสัส
Cameraman แล้ว Cameraman นี่คือแบบ
ไอ้เชี่ยไม่โดน
จะไปจัดการเดี๋ยวนี้
ยิงจากไหนยิงจากไหน
แล้วก็จบเลยครับผม
อ้าน้อง
ก็คือผลสรุปในคลิปนี้ก็แบบไม่ไม่ค่อยมีครับผม
ไม่ค่อยมีอะไรเลย
ขอบคุณครับที่รับชม